กับปู ปูเป็นอาหารทะเลใช่ไหมคะ อวัยวะใด ปูเป็นอาหารทะเลเป็นอาหารประเภทโปรตีนอวัยวะใดที่ย่อยเป็นอันดับแรกโปรตีนอะโปรตีนอะ โปรตีนอะกระเพาะอาหารถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแป้งต้องเป็นอะไรคะเอ่อที่ปากนะคะถ้าเป็นไขมันที่ลำไส้เล็กนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางปริมาณธาตุเหล็กสี่คนที่ได้รับมีดังนี้สิบ สิบห้า ยี่สิบ สิบหกคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ถามว่า ถ้านักเรียนต้องการธาตุเหล็กอย่างน้อยสิบห้ามิลลิกรัมต่อวัน ถึงจะไม่เป็นโรคโลหิตจาง นักเรียนคนใดมีโอกาสเป็นโรคโลหิตจางมากที่สุด หนึ่งกับ หนึ่งกับ สิบห้ามิลลิกรัมถึงไม่เป็นน่ะใคร ใครน้อยกว่าสิบห้า อ่าใครน้อยกว่าสิบห้าล่ะก็คือคนที่หนึ่งใช่ไหมคะเอออันนี้คณิตศาสตร์เลยแหละ เชิงวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์เลยแหละ ข้อใดกล่าวถึงการไหลเวียนของเลือดของร่างกายได้ถูกต้อง ข้อไหน ข้อไหนอ้าวดูข้อไหน นักเรียนคะออกซิเลือดออกซิเจนต่ำคือเลือด เสียออกซิเจนสูงคือเลือดดีเลือดเสียคือเลือดที่มีก๊าซออกซิเจนต่ำมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงเลือดดีคือเลือดที่มีก๊าซออกซิเจนสูงคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ แล้วก็เลือด ที่อยู่ทางซีกไหนเป็นเลือดดีคุณครูแนะให้นักเรียนแล้วว่าขวา ร้ายซ้ายดีเออขวาร้ายซ้ายดีดังนั้นอันไหนดีล่ะ เข้าห้องห้องไหนล่ะ ข้อข้อไหนล่ะ อ่าน่าจะเป็นข้อไหนล่ะอ่าข้ององูเออออกซิเจนสูงคือเลือดดีเข้าหัวใจห้องบนซ้ายขวาร้ายซ้ายดีจำได้เปล่าเออ ไปข้อที่ห้า ขณะออกกำลังกายระบบในร่างกายทำงานหนักขึ้นจะมีอยู่กี่ระบบออกกำลังกายหัวใจสูบฉีดดีขึ้น เหงื่อออก ระบบอะไรเหงื่อออก ระบบ อะไรคะ
หายใจและระบบ
อะไรคะ
เฮ้ยกอไก่เหรอกอไก่
หายใจเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดดีขึ้นแล้วก็มีเหงื่อออกคือระบบขับถ่ายของเสียคำตอบก็คือ คอควาย อ่าหลอดเลือดแดงหลอดเลือดแดงลำเลียงอาสารอาหารและแก๊สออกซิเจนไปทั่วต่างๆของร่างกายหลอดเลือดแดงอยู่ในระบบอะไร หมุนเวียนโลหิตสารอาหารก็สัมพันธ์กับ ระบบย่อยอาหารแก๊สออกซิเจนก็สัมพันธ์กับระบบ หายใจและนั่นจะมีอยู่สามระบบที่สัมพันธ์กันอยู่ ใช่ไหมคะ เออตีโจทย์ให้ดูให้ให้ได้ สายใยอาหารของสิ่งมีชีวิตสี่ชนิด
เฮ้ยไปข้อเจ็ดแล้วเหรอ
อ่า อ่าต่อไปข้อที่เจ็ด แผนภาพสายใยของอาหารสี่ชนิด
ข้อสี่ สี่งองู
สิ่งมีชีวิตใด ได้รับถ่ายทอดพลังงานเป็นอันดับสุดท้ายคะ ดูสิ ชนิดที่สามชนิดที่สามนะคะเมื่อตายปุ๊บชนิดที่สามก็คือแบคทีเรีย ก็จะย่อยสลายเน่าเปื่อยนะคะชนิดที่สามถ่ายทอดพลังงานเป็นอันดับสุดท้ายคืององู ไปข้อที่เก้าข้อที่เก้า เอ้ยแบคทีเรียเอาข้อที่แปดก่อนแบคทีเรียก็คือ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่สามารถ ย่อยสลายนั่นเองเป็นผู้ย่อยสลายนั่นเองแบคทีเรีย นะคะ ข้อที่สิบ อ่ะข้อที่เก้าข้อที่เก้า ถ้าดีตายหมดผลจะเป็นอย่างไร ซีก็ไม่มีผู้กินดิ ก็ไม่มีใครกินดีไม่มีใครกินซีใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีใครกินซีซีก็เพิ่มขึ้นข้ององูถูกไหม ต่อไปข้อที่สิบ การตรวจพบซากสิ่งมีชีวิตในหินมีประโยชน์คือ มีประโยชน์คือ เป็นแนวทางศึกษาสิ่งมีชีวิตในอดีต อ้าวสิบเอ็ด สิบเอ็ด เพื่อเจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดต่างชนิดกันทดลองอย่างไรออกแบบอย่างไร เวลาออกแบบก็คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะเราก็ต้องปลูกพืชชนิดเดียวกันขอไข่ในดินต่างชนิดกัน นะคะ ข้อสิบสองณัชนนท์ตรวจสอบคุณภาพน้ำถามว่าในข้อนี้จะเอาเอาเอาน้ำแหล่งไหนไปอาบล่ะ เออ เออขอไข่แต่ขอไข่ต้องไปแขว่งสารส้มก่อนนะเพราะว่ามันไม่ค่อยใสมันขุ่น แล้วก็ จอจานเออจอจานเอาไปใช้ได้เลยค่ะ จอจานใช้ได้เลยอันนี้ใครต้องต้องตอบเรียงกันนะ เอาสุทนเหมือนกัน เออ อันนี้ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นคืออะไร เอาต้องดูอันนี้ดีกว่าตัวแปรต้นคือแหล่งน้ำจากที่ต่างๆตัวแปรตามติดตามดูอะไรติดตามดูค่า พี เอช ติดตามดูการมองเห็นของบริเวณก้นภาชนะติดตามดูสีติดตามดูกลิ่นดังนั้นข้อนี้ ตัวแปรต้นก็คือ น้ำกอไก่ก่อนนะคะต้องตอบกอไก่ก่อนนะคะหลังจากนั้นตัวแปรตามก็คือนี่ค่ะงองูค่ะ ใครถูกข้อนี้ยกมือเก่งมากตบมือตัวเองค่ะ เก่งมากข้อสิบสี่การเพาะเมล็ดพืชสี่ชนิด เออ อันไหนที่มีอุณหภูมิเหมาะที่สุด อุณหภูมิเหมาะที่สุดคืออะไร เออไม่เหมาะไม่เหมาะใช่ไหม อ่าอุณหภูมิที่ไม่เหมาะคือ กี่องศา สิบองศานะคะ สิบองศาเซลเซียสนักเรียนรวมคะแนนนะคะเดี๋ยวเก็บเก็บให้คุณครูด้วยเอาข้อนี้ครูเวลาขอเวลาอีกนิดนึงนักเรียนคะข้อนี้ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นคืออะไร อุณหภูมิที่ต่างกันตัวแปรตามติดตามดูอะไรคะติดตามดู เวลาในการจำนวนวันในการงอกของเมล็ดนะคะ ตัวแปรคงที่ก็คือต้องเป็นพืชชนิดเดียวกันนะคะนักเรียนเก็บคะแนนเก็บใบงานเก็บกระดาษคำตอบเรียงและเลขที่ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วขอให้นักเรียนโชคดีเราจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเทอมหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู